이제는 나도 크리스마스가 좋아.
ไป ฉันมีสิ่งที่ต้องทำมากมาย
คือเห็นไหมล่ะอย่างพี่น้ำหนึ่งพี่แก้มพี่เป้ พี่เนย อะไรเงี้ย คือแบบ คือถ้าทุกคนเห็นเราใน part แบบไลฟ์อย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยู่กับเพื่อนเราก็จะแบบเฮฮาสนุกโจโจโยโยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราแบบไปอยู่ข้างนอกเราก็จะแบบเออนิ่งๆหน่อยอย่างพี่น้ำหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่า อย่างน้องๆในBNK เนี่ยน้องๆก็จะแบบกลัวพี่น้ำหนึ่งเพราะว่าพี่น้ำหนึ่งเขาก็จะแบบ บางทีเขาหูอาจจะแบบ ฝาด <laughs> หูเป็นคนหูฝาดตาไม่ค่อย concentrate กับใครอะไรเงี้ยซึ่งแบบเพื่อนๆเราก็จะเข้าใจกันดีว่าแบบเอยสมมติว่าเราแบบกินข้าวกันอยู่อะ เราเรียกพี่หนึ่งพี่หนึ่ง พี่หนึ่ง เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนี่กันนะ พี่หนึ่ง <laughs> คือพูดดังมากแล้วก็แบบ แล้วก็หันหน้ามาหาพี่เป้ เขาโกรธอะไรปะวะ <laughs> แล้วด้วยความที่หน้าพี่น้ำหนึ่งไม่ได้แบบไม่ได้ยิ้มแย้มอะไรขนาดนั้นนะอาจจะแบบมี concentrate กับมีการสมาธิในการทำอะไรต่างๆอะไรเงี้ย เออแล้วใช่คนก็จะเลยแบบกลัวพี่หมีอะไรเงี้ย
I am 48 Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am 48 Application บน App Store และ Google Play